แบบรูปตัวเลขแบบนี้ทำอย่างไร มาดูกันนะครับ โอ้โหอันนี้จะเป็นลักษณะของการให้ตัวสุดท้ายมานะฮะ อันนี้คือ 224 นะครับนะว่ามันเป็นลำดับที่เท่าไหร่ของลำดับนี้ เริ่มต้นจากลบ36ลบ32 แล้วก็ลบ28 นะครับ แล้วก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันห่างกันเท่าไหร่ จากลบ36 มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ มันเพิ่มขึ้นเลข4ดูแค่นี้นะฮะ2 4มันเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าลบมันน้อยลงแสดงว่ามันเพิ่มขึ้น จากลบ32ไปยัง28ก็ต่างกันอยู่อะไร ต่างกันอยู่4นะฮะ32กับ28ต่างกันอยู่4นะครับ มันลบเพิ่มขึ้นนะฮะก็กลายเป็นบวก4เหมือนกัน สมมติว่าเราให้ตรงนี้เป็น d แล้วกัน d เป็น4นะครับผลต่างนะครับ แล้วว่าตัวนี้ตัวสุดท้าย224อ่ะมันเป็นลำดับที่อะไรจะหา n ยังไงล่ะลำดับที่อะไรคือหา n นะครับ การหาลำดับนะ n ตัวนี้เกิดจากอะไรครับ ให้เอาตัวสุดท้ายครับ มาลบกับตัวแรก นะฮะแล้วก็ส่วนด้วย d ก็คือผลต่างแล้วก็บวก1ไป อันนี้คือสูตรในการหารูปแบบลำดับจำนวนลำดับนะฮะ อ่ะก็จัดการเลยครับตัวท้ายคือ224มาลบกับตัวแรกคือติดลบ36ไป หารด้วย d d ก็คือห่างกันเท่าไหร่ห่างกัน4แล้วบวกกับ1ไปนะครับ อันนี้ลบคูณลบกลายเป็นบวก224มาบวกกับ36ก็จะกลายเป็น260นั่นเองนะหาร4สิเท่าไหร่4อะไรครับ4 6 24เศษ2เป็น20 4 5 20ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือ66จำนวนโอเค